มาละ
แทบไม่เคยเลยผมน้อยมาก
อ่า
มาละค่
อันนี้เปิดก่อน
อ่ะ
ะ
เปิดก่อน
ให้ให้น้องเปิด
สวัสดีนะคะ ระหว่างนี้เราก็รอคนเข้ามาดู
อุ้ย
อุ้ย นี่ไลฟ์แล้วปะเนี่ยไม่เป็นไร
ยังยังไลฟ์ยังไม่ขึ้นนะไลฟ์ยังไม่ขึ้นรอแป๊บ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
หนึ่งเอามาแล้ว
เออเอามาแล้
มาละค่ะ
ว
สวัสดีนะคะ อันนี้ก็คือ ดูเข้าคนเดียวก่อนเนาะ
เข้าเดียวก่อนเข้าเดียวก่อน
ได้น้องเข้าเลยน้องเข้าเลยปกติของน้องเลย
อุ้ยแป๊บเดียวพันสาม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนนะคะ
สองพัน
จะชอบติดเหมือนเวลาไลฟ์นะใครเหมือนเวลาไลฟ์ขายของพอไลฟ์บ่อยใช่ไหมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
อ๋อได้ค่ะมันต้องเริ่มไปอย่างนั้นก่อนใช่ไหมคะ
สี่พันห้าแล้วค่ะสี่พันห้าแล้ว
ไม่เยอะจัง
สวัสดีทุกคนนะ
อุ้ย
ห้าพันหก
คะวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ พี่ฟ้าก็ X กับรายการเปรี้ยวปากนั่นเองนะคะ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เลย
วันนี้อิงฟ้าเอ็กเปรี้ยวปากไลฟ์เอง
ใช
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าน้องมาถ่ายรายการเปรี้ยวปากของเราค่ะ
่
เอ๊
เอ้ย
ฝากติดตามรายการได้น
ครับ
เออ
ะ
ก็จะบอกเลยนะว่า เดี๋ยวเทปที่พี่ฟ้ากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะคะ ในรายการเปรี้ยวปากเราจะ
ฮะ
on ทางช่องสามนะคะ วันที่สี่มีนาคมก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ เวลา
ครับ
เจ็ดโมงเช้า ยี่สิบห้านาทีนะคะ ทางช่องสามกดเลขสามสามนั่นเองค่
อืมก็ไปรอ
ค่
ะ
ติดตามกัน
ะ ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะจะบอกว่าเราไลฟ์อยู่ที่มิสราคาเฟ่ค่ะ
อืม
เฮ้ยร้านใครอะ
ร้านใครอ่ะ
ร้านใครอะบ้าพูดได้เหรอ
ร้านใครอ่ะ
พูดได้สิ
พูดจะพูดเป็นร้านน้องใหม่ได้เหรอ
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรมันเขี้ยวมันไส้
เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้อิงฟ้าเจอน้องใหม่ดาวิกาด้วยเป็นยังไงบ้างค
ใช่ ใช่ค่ะ
เออตื่นเต้นไหมครับเป็นไงครับ
ะ
เป็นการเจอที่แบบว่า ตอนแรกคิดว่าไม่ได้เจอมาถามพี่เต๋อแล้วพี่เต๋อบอกว่าแบบเหมือนพี่เขาจะมีงานอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
อืม
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เตรียมใจมา แต่ว่าได้เจอตัวจริงน่ารักมาก
เอ้
แล้วก็เป็นกันเองมาก
ย
แล้วใครที่แบบว่าที่ได้มาคาเฟ่นี้นะคะแบบเผลอๆอาจจะได้เจอพี่ใหม่ด้วยก็ได้
ใช
เอ้
่
ยต้องมานะ
เขามาบ่อยอยู่นะ
อยู่สุขาห้านะ
ต้องต้องไหว้นะไหว้พระดีๆก่อนบอกว่าวันนี้ขอให้แบบว่าดวงออกมาเวลานี้เราได้เจออะไรอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ใครมีอะไรอยากคุย
เงี้ยเพราะว่าโอกาสที่จะได้เจอแบบเนาะพี่เขาแบบงานเยอะมากๆจริงๆ
สายมูจริง
เอ้ยคือเราสองคนอ่ะไม่เคยไลฟ์สดเลยเพราะฉะนั้นแบบอยากเห็นละแฟนๆเวลาถามอิงฟ้าแล้วอิงฟ้าตอบคำถามอ่ะว่ามันเป็นยังไงเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะใครมีอะไรก็ถาม
ฮะ อืม เออมีคำถามอะไรบ้าง
อ๋อแล้วก็จะมีแบบ
มา
inter fan ด้วยค่ะพี่พี่จอยกับพี่เต๋อพอแบบพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ครับ Of course yes
Yes <laughs> absolutely
come on เฮ้ยอันนี้คือไม่นั่น เอ๊ะ accent แปลกเลยนะ accent แปลกๆอยู่
อ่า
อ่ะมีคำถามไหม
หลักๆก็จะมี inter fan ที่เป็นชาวเวียดนามค่ะอย่างเช่น
ครับ
Xin chào เวียดนาม
Xin
อะไร
อ่า
chào ครับ
นะ
Xin chào เวียดนาม
อ๋อสวัสดีป่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีเวียดนาม
สินชาว
Xin chào เวียดนาม
สินชาวเวียดนาม
อ่า Mabuhay ฟิลิปปินส์
Mabuhay ฟิลิปปินส์
ค่ะ
สบายด
สีบายดีลาว
อ่
อ๋อนี่
ในไลฟ์บอกว่าถ้าอยากเจอพี่เต๋อด้วยต้องไปวันไหนคะ
า เอ้
เฮ้
ย
ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าจะมาที่ร้านอยากเจอพี่ด้วยเหรอครับมามามาก่อนมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวพี่มา
คือมาทุกวันเลยแหละ คือเราก็มาบ่อยแหละ
เรามาบ่อยอยู่นะมาบ่อยอยู่
เรามาทุกวันน่ะ
ครับ
เขาบอกว่าพี่จอยพี่เต๋อน่ารักมากค่ะ พี่เต๋อหล่อไม่ไหวแล้ว
เอ้
โอ้ย
ย
ครับ
ไอ้ต้องมาหลอกตาป่ะคะเนี่ย
คุณ คุณอย่าหักกัน
อ๋อนี่ก็คือชาวแบบ inter fan เขาก็ทักทายกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้
อ๋อ
ใช่แล้วก็
มีคำถามอะไรน่าสนใจบ้าง
เออเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่
โอ้ภาษาอังกฤษซะเยอะเลยอ่ะ
มีคนถามมาว่าพี่ฟ้าช่วงนี้
อุ๊ยแฟนคลับต่างชาติเยอะเลยเหรอ
Xin chào Hi pretty
งานเยอะไหมคะเหนื่อยไหมคะพี่จอยถามหน่อยอ่ะพี่จอยถามทีจะได้
ช่วงนี้ก็
อืม
เสียงเขารายการสี่สามสอง
อ่าคำถามนะคะเป็นแฟนถามมาว่าตอนนี้พี่ฟ้างานเยอะไหม
ครับ อืม
มีงานอะไรบ้างให้ติดตามค่ะ
อืม ช่วงนี้ก็มีทุกวันเลยค่ะจริงๆก็จะอัปเดตผ่านทางโซเชียลช่องทางของตัวเองแล้ววันนี้ถ่ายทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีผลงานชิ้นใหญ่ๆก็คือ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่วงปลายกุมภาก็จะมีซีรีส์
ครับ
Show Me Love ค่ะ แล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช
เฮ้ย
อ๋อแล้วเหร่ อออนกุมภาเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยเดือนเนี่ย
อ๋อ
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
เหรอ
มันเป็นเกี่ยวกับแนวความน่ารักก็จะมีความเป็นยูริอยู่ แล้วก็มีดราม่า
อ๋อ
comedy ปนอยู่ในนั้นด้วยค่ะ มีเรื่องของความฝันที่มันจะต้องไปควบคู่กับความรักอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ยเล่นคู่กับใครคะ
ใช่ เล่นคู่กับชาลอตครับผม
เย้ อยากดูเลยอ่ะเอ้ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าหนูดูเก่ง
ทำไมอ่ะทำไม
อ๋อเหรอปกติ
ๆเขาบอกพี่ฟ้าดูเก่งๆ
เก่งอ่ะ
ไม่ได้เก่งทุกคนพื้นที่อ่ะมันเล็ก
ใช่ฮะ
มันเล็กทั้งหมด
คือถ้าถ้าทุกคนได้เห็นภาพกว้างของสิ่งที่นั่งกันอยู่ก็จะก็จะเข้าใจ
คือเบียดกันมาก
เฟรม
ใช่
ทีเดียว
เฟรมมันเล็ก
ใช่ฮะ
นะค
อืม
พี่จอยเข้าเฟรมหน่อยค่ะ
ะ
จอยจอยคุณตกขอบ
ไม่รู้จะ
เนี่ย
เห็นไหมคะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
นี่เราเหมือนชาวบ้านอ่ะที่แบบว่าเหมือนเขามีข่าวแล้วก็
เออ ใช่
เอ้ยอย่างเงี้ย
เหมือนเวลาแบบมันเขาไปทำข่าวถ่ายรูปแล้วก็เหมือนชาวบ้านที่แบบเออ
เอ้ยแบบอยากเข้า
เงี้ยเหมือนมันชะเง้อ
พี่ฟ้า
เฟรมมัน
ดูอะไรเงี้ย
พี่ฟ้ามีคนบอกว่าลืมคอนวันเกิดสิบห้ากุมภานี้ด้วยค่ะ
อ๋อใช่แล้วก็วันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะคะหลังวันวาเลนไทน์ก็จะเป็นเอ่อวันปาร์ตี้
ครับ
birthday ค่ะวันเกิดหนูเอง
โอ้
เฮ้ยเหรอ่
ใช
เกิดวันที่สิบห้าครับ
สิบห้าค่ะ
โอ้ย Happy birthday ล่วงหน้า
จริงๆหนู หนูบอกแม่ว่าให้รีบเบ่งออกมาแบบว่าอยากเกิดวันที่สิบสี่มากแต่ว่าแม่บอกหัวใหญ่ไปหน่อยหัวหนูอะ
โอ้
ใหญ่ไปหน่อยออก
อ๋อ
ไม่ทันจริงๆ
ยาก
พี่เต๋อถามหน่อยมาวันนี้ก็เปรี้ยวปากเป็นไงบ้างชอบงาน
เกิดสิบห้ากี่โมงอ่ะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
ถามน้องก่อน
เสียงรถให้เสียงรถไปก่อน มีคนถามมาว่าวันนี้มาเปรี้ยวปากกินอะไรไปบ้างคะพี่เต๋อถามหน่อย
ครับ อ่ะ มีคนถามมาว่าวันนี้มาเปรี้ยวปากกินอะไรไปบ้างครับน้องน้องอิงฟ้ากินอะไรไปบ้างฮะ
เยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็น
อาหารอีสานค่ะก็จะเป็นพวกแบบ
อืม
แกงส้มตำแกงเปิดอะไรเงี้ยนะคะ
ฮะ ฮะ
อืม
ยำต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ร้านนี้
มาที่ร้านพี่ใหม่ก็จะเป็นขนมหวานแล้วก็มีอาหารแบบแนวสไตล์อาหารไทยด้วย
อืม อ่
อืม
อิตาเลียนด้วยก็คือเยอะแยะไปหมดมันกินเยอะมาก
า
อุ๊ย
จริงๆรอดูในรายการดีกว่า
นี่ชอบไหมครับชอบไหม
อิ่ม
เออ
ฮะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมครับมารายการ
ชอบปะเนี่ย
ครับ อ้ายโอ้ย
ชอบฉัน
ชอบ
พอกันเป็น พี อาร์ คู่
เฮ้ย
เนาะ
ชอบชอบการขายของทุกอย่างที่ทั้งที่น้องใหม่ไม่อยู่
เนาะ
เข้าได้
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อันนี้มีคำมีคนมีมาจริงว่าขอฉากพี่ฟ้ากับ พี่จอยเล่นด้วยกันสักหนึ่งฉากค่ะเอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้
ขอฉาก
ถามน้องได้ว่าเห็นว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่อยากจะทำก็คือเป็นนักอยาก
ยอะไรอ่ะ อ๋อ
อ๋
เป็นเออ
ใช่เพราะว่าน้องบอกว่าน้องจะมีซีรีส์ใช่ไหม
อ
อืม
ใช
แล้วก็คือความฝันอ่ย่างหนึ่งของน้องก็คือการเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือยังไงอยากเล่นเป็นอะไรยังไง
คือตอนนี้บทที่เข้ามาส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบว่าคนดีซะส่วนใหญ่แต่ว่าแบบว่าแนวที่หนู
อืม
นางเอกแหละ
อยากเล่นมากๆหนูอยากลองเป็นตัวร้ายสักครั้งหนึ่งอะไรอย่าง
อ๋อ
ทำไมทำไมถึงอยากเป็นตัวร้าย
เงี้ย
ใจเรามันร้ายไง
เฮ้ยใจเขาไม่ร้ายนะ
เราเป็นคนแบบ เราเป็นคนแบดแบดอะไรอย่างเงี้ย
มันแบด
อ๋ออยากอยากร้ายแบบไหนคือร้ายมันมีหลายแบบร้ายแบบนักเลงร้ายแบบเท่ๆ
เออเออเออ
cool ๆร้ายแบบเฮ้ยตัวร้ายกรี๊ดกราดเราชอบร้ายแบบไหน
ร้ายแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อแอบดื้อแอบดื้อข้างในเหมือนทรงแอบดื้อ
แอบดื้อแอบดื้อแอบดื้อ
มีเทคนิคไหมครับพี่จอย
ทรงอย่างแบดเหรอ
พี่จอยพี่จอยมีไหมมีเทคนิคไหม
พี่เต๋อถามสิ
โอ้ยนี่คุณถามถูกคนมากครับคือคุณจอยอ่ะ
พี่พี่ไม่มีเทคนิคเลยพี่มาจากข้างในล้วนๆ
โอ้
พูดออกไลฟ์ คือถ้า inner เราใช่มันใช่ค่ะอิงฟ้า
ได้ คุณจอยนี่บทรับบทบาทก็ทำมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแบบซื้อผีตบเด็กอะไรโอ้โหเยอะเยอะมากคุณจอยในบทบาทเขาเนี่ย
ตบเด็กเลยเหรอ
ตบเด็กมีตบเด็กด้วย
แม่ตบเด็กตี
เออตีเด็กเอาขนมยัดปาก
เออ เออ เฮ้ยให้ให้อิงฟ้าลองเล่นได้ไหม
เอออ่ะอ่ะ
ได้
เฮ้ยอิงฟ้าลองเล่นแบบ
ลองดูไหม
เนาะอันนี้น่ารัก
ร้ายๆสิแบบ
เอาไหม
เดี๋ยว
อันนี้อิงฟ้าเคยให้เต๋อเป็นเด็กอะแล้วก็แบบอิงฟ้าไม่เคยดูแน่เลยอะ
รู้สึกเหมือนอนาคตของเรามันจะไม่ดีเลย
ดวงใจที่สุด
ฮะดวงใจพิสูจน์แล้วก็แบบว่าเราอะที่จะบีที่เป็นผู้กำกับนะคะ
พอเราเป็นเด็ก
อ๋อ
ที่จะแบบว่าอยากจะให้อิงฟ้าค่ะเอาเอแคร์ที่เน่าเอาขนมที่เน่าแล้วค่ะยัดใส่ปากพี่เต๋อค่ะ ทำได้ไหมคะอันนี้ร้ายไปไหมคะ
ยัดใส่ปากเลย
เป็น
คุณ
เอาเอาแค่บทก็ได้
แบบว่า
เอาเป็นบทเป็น
เอาแค่
เอา
บทมา
หมดอ่ะอ่ะหนูอยาก
ทำทำท่าทาง
อ่ะพี่
เล่นอะไร
เป็นแค่การ
เต๋อพี่เต๋
หนูอยากเล่น
แสดง
อกระเถิบเข้ามาในซีนหน่อย
อะไรหนูเล่นเลยค่ะ
ผมเล่นเป็นเด็กฮะ
หนูต้องพูดว่าอะไรบ้างคะ
อ่ะคุณคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้ามาแล้วก็บอกว่าเอแคร์มันเสียแล้วกินไม่ได้ครับ
อย่าอย่าเป็น เออแล้วคุณจะต้องบังคับให้เขากินให้ได้ค่ะ
กินดูด้วย
คุณเข้าใจไหมคะ
ได้
คุณนักแสดง
นะ
ได้
คุณได้เลยเหรอคุณสมาธิอยู่เหรอคะเมื่อกี้เนี้ยคุณเป็นนักแสดงที่ดี
ได้ ได้
ผมรู้สึกเหมือนสิ่งเลวร้ายมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับผม
มากเลย อ่ะค่ะพร้อมนะคะ
อ่าโอเคโอเค
พร้อมนะคะเอามี
พี่จอยยืนได้
ครับอ่ะ
prop ไหมคะ
พี่จอยยืนได้
อืม
prop นะเอากาแฟมาก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
ขนมไม่เนี่ยขนมไม่เนี่ย
ขนมอะไรก็ได้ให้จะบอกว่าให้เขาอะ
ต้องกินจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วหนูจะหลุดขำปะ
พี่ปายพี่ปายพี่ปาย
ไม่เราต้องจริงจังค่ะ
ยกแค่แค่
ต้อง ทำให้เขา
เอาเฟรน
แค่ถ้วย
กินเฟรนช์ฟราย
ช์ฟรายก็ได้เฟรนช์ฟรายแต่เดี๋ยวผมจะพูดว่าเป็นเอแคร์แล้วกันนะ
เดี๋ยวเอาแค่ถ้วยเอาแค่ถ้วยเอาแค่ถ้วย
เฟรนช์ฟรายก็ได้ค่ะ
มา
อ่า
ต้องกินเฟรนช์ฟรายนี้ค่ะ
มา
นะเป็นนึงนะครับได้ค่ะเดินได้
เอาพร้อมแล้วคุณสั่ง action แล้วกันนะ
Action นะคะนักแสดงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
inner มา
ไม่ได้ถามเต๋อถามน้องนักแสดงพร้อมไหม
อ่ะอ่ะโทษครับ
พร้อมค่ะ
คะพร้อมนะคะ
ค่ะ
Action
อ่ะเอแคร์นี้มันเน่าแล้วครับกินไม่ได้ครับ
มันกินได้ลองกินก่อน
มันเน่าแล้วครับ
บอกให้กินไง
มันเน่าแล้วครับ
บอกให้กินไง
มัน
ยัดปากเลยค่ะ
มันมีกลิ่นก็
ยัดยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปอีกอย่าไปสงสารค่ะ
เหมือนเหมือนมีความในใจกันยังไงไม่รู้
พี่เต๋อหลุดเฟรมอ่ะพี่เต๋อหลุดเฟรม
แล้ว แล้วกินจริงด้วย
มันเน่าครับ
ประมาณนี้
เฮ้ย
ขอโทษนะคะ
เฮ้ยคุณหยิบกินเองอ่ะ
ใช่มันอร่อยนะ
แต่จะบอกว่าเฟรนช์ฟรายที่นี่อร่อยมาก
ใช่
เออได้ไหมคะพี่จอยพี่จอยเข้ากล้องเลยค่ะ
กรอบจริง
ได้ค่ะคือเขาเป็นแบบ
ได้ไหมคะ inner
เฮ้ย
ร้ายแบบร้ายแบบ cool ๆ
เออ
เฮ้ยลายลึกนะข้างในสายตาเขามีความแบบ
เท่ๆ เออ
bad อยู่นะ
ดื้อ
มีความดื้ออยู่นะ
เออ เออเออเออ
โอเคประมาณนี้ได้ก็ยังไงเดี๋ยวฝากรายการนี้ทีแล้วก็ฝากผลงานมีฟ้า
โอ้เป็นไฟกรอบมาก
อืม
เนาะติดตามพี่จอยพูดได้ว่าก็แฟนคลับ support อยู่แล้วก็ เดี๋ยวฝากติดตามอิงฟ้าเนอะแล้วก็ฝากติดตามเปรี้ยวปากด้วยแล้วก็จะได้
ได้ค่ะอะไรค่ะ ค่ะ
โอเคประมาณนี้อ่ะครับพี่จอยได้ค่ะสี่สามสอง
อ่าอันนี้คือจริงๆอยากจะคุยอะไรกับแฟนๆก่อนไหมคะก่อนที่เราจะปิดไลฟ์
อืม
ได้ค่ะ ก็ อยากฝากรายการเปรี้ยวปากไว้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สนุกมากๆเลย ซึ่งเราจะ on กันทางช่องสามนะคะ ตอน เจ็ดโมง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านาทีนั่นเองนะคะแล้วก็
ยี่สิบห้านาที ครับ
on วันที่ สี่ มีนาคมนะคะ ปีนี้นะคะฝากทุก
ตาม
ครับ
คนติดตามด้วยแล้วก็
ต่อได้ใครตื่นไม่ทันไม่เป็นไร YouTube มี Facebook ได้
เดี๋ยวเรามีเทรนทวิตกันด้วยนะ
อ่า
เอ้ ยฝากด้วยนะคะสำหรับเทปของน้องอิงฟ้าเนี่ยเปรี้ยวหมากจะบอกว่าน้องน่ารักมากแล้วก็อาหารแซ่บแล้วก็แบบว่าบิสตราก็สวยนะคะฝากไว้สี่มีนาค่ะกับเปรี้ยวปากทุกวันเสาร์เจ็ดโมงยี่สิบห้าค่ะ
ครับ อืม นี่ครับเดี๋ยวไว้เจอกัน
ค่ะแล้วก็มัน มีเพลงพี่ใหม่ด้วยวันนี้
อ่าครับ
อืม
มิสเตอร์ Daydream นะครับไปฟังกันนะ
เฮ้ย
ลงแล้ววันนี้วันแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพล
โ
คะ
งดีเพลงดีมาก
ห
แล้วถ้าคนที่ดูอยู่ในไลฟ์อยากจะมาคาเฟ่ที่นี่จะต้องที่ไหนคะ
อ๋อมาเลยครับอยู่ที่สุขาภิบาลห้านะครับอยู่อยู่สายไหมคือถ้าลงทางด่วนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลงสุขาภิบาลห้าเลี้ยวซ้ายมาปั๊บหนึ่งอยู่ขวามือเลยเข้าซอยมาครับ
โอ้โห
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะหนูเชื่อว่าเดี๋ยวลงไลฟ์ไปต้องมีคนถาม
อ่า
แน่ๆว่าเราไลฟ์กันที่ไหน
มาสิมาสิ
นะคะ
ค่ะมาเลยค่ะ
มาเร็ว
ไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
าย
ย